ไอ้มาแต่ใส่เอาผู้ใดเอาไม้ให้มึงนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตังเหรียญนี่แหละนะอมบ่เปื่อยนี่แหละ เป็นยัง
เงินบาท
ปอบกินเส้นมึงเหรียญบาทซื่อๆก็ได้ ผู้ใดเอาไม้ให้มึง
เอาเอง
พี่บ้าที่กูเห็นแต่หมอลำคณะอื่นออกมาพอเล่าไปกวนยังเล่นตลกไหมอันนี้พี่บ้ามากวนข่อยไหม เอาไหมนะ
หาพี่น้องก่อน
เนี่ยยังมีพี่น้องอีกอยู่
พี่น้องอะไรเนาะ พี่น้องใครที่บ้านน้องโอนบ้านน้องโอนบ้าบ้าบ้านน้องโอน พี่น้องไป
โอ้พี่น้องหลายเด้เนาะ
พี่น้องไหน
เอิ้นมา
บ้านหัวขวาบ้านหัวขวา โอ้
โอ้หลายแห้ง
หลายเลย
ฝากข้าวไปหาพี่น้องบ้านหัวขวาได้เลย
ปากว่า
จ้างในหมอลำจะหาเพิ่งจะบ้านหมูไหล
เขาจ้างอยู่มันยังมาทันในหอดคิว เออว่าแต่มึงเป็นไผมาแต่ใส
โอ้ยกระเบื้องการแต่งตัวแน่
หมอลำเหรอวะที
แต่งโอ้ยไปคือเห็นว่าจะใส่ยังสี่ตีเลย
โอ้ย ตายเผาเก็บดูมาเท่านี่กับว่าเท่ากันนี่ มาพี่ดูมาคุยกับกูดูโอ้ยทำไมกูปวดไม่เกณฑ์เลยสู
ไอ้เส
กูก็หัวก็ประจำเดือนเท่าใหม่ๆ
โอ้ย อย่าว่าประจำเดือนยังก่อนรู้สิ พ่อแม่เอ้
เดี๋ยว
ย
มึงจะมาถามหาพ่อแม่อยู่ที่เท่าปานนี้กันไหนพ่อแม่ยังยังอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้
เอาแนวใหม่นะแม่อย่าไปเอิ้นหาพ่อแม่หาแนวอื่นนะ
โอ้ภาษาหมอลำ
เอิ้นได้แล้วก็พ่อแม่หรอกเราตายไปแล้วน่ะ
คนบ้านไหนมาคือบอกดูจมดูเนี่ย
โอ้ยคนโคราชคนโคราช
เนี่ย
เออ
คนโคราช
โคราช
ฟังสำเนียงให้เป็นนี่
โอ
โค้ราชบ้านฉัน
บ้านฉัน
เออ
เออแกเป็นคนกันไหน
ฉันคือ แกฉันเป็นคนกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
บ้านค่อยกับผู้ไทย
กาฬสินธุ์ ถิ่นภูไทย
บอกผู้ไทยเบิดบ้าน
โอ้กาฬสินธุ์แต่ว่าเป็นผู้ไทยครับ
เป็นเป็นผู้ไทย
เหรอ โอ้ภาษาคือกันไหมฮะ
สิเลอ
ไม่อย่างสิเลอ
อีหยัง
ภาษาน่ะเหมือนกันไหมอย่างโคราชสวัสดีครับพี่น้องครับผมเป็นคนโคราชครับ ทางวัดความมืด
สวัสดี
ครับเออวันนี้เล่นที่โรงเรียน
อ่า
เออ
วันนี้เล่นอยู่โรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียน
ที่ว่าโรงเรียนโรงเรียนนั่น
บ้านคอยเอิญโรงเรียน
โอ้ภาษา
ภาษา
เลอ
แล้วการเรียกผลไม้ต่างกันไหมโคราชเอามะม่วงโคราช
ต่าง
มะม่วง
มะม่วง
กาฬสินธุ์ถิ่นภูไทยเอิ้นบักโมง
มะม่วง
เออ บักเขือ
มะเขือ
มะเขือ
บักแข้ง
มะเขือละคร
มะแข้ง
บักเขือเขือ
มะเขือเทศ
มะเขือเขือ
กล้วยกล้วยได้สัน
กล้วย
โกย
กล้วยนี่โอนกล้วย
โกย
เอาสมมติว่าตัดต้นกล้วย เอายาง มาท่าหัวเขายางกล้วยย่อยโยดโยด
เอาว่าไม่เบิ่งกันนะ
ตัดต้นกล้วย ยางกล้วยมาท่าหัวเขา ยางย่อยโยดโยด
ตัดต้น ตัดต้นกล้วยเอาหยางกล้วยมาทาหัวเขาหยางกล้วยย่อยปุ๊บปุ๊บ
ปกปกไม่ได้เลยไหม
เอาโคราชเนาะ
ผู้ไทย
ตัดต้นโกย เอาอย่างโกย มาท่าหัวโคย
ว้าย มันตบปากไว้เลยนี่ คนหน้าตาน่ารักที่เขาว่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆเด็ด
เอากระบะเพิ่นสนีเนาะ
หัวเข่านี่นะ
เออ
เออหัวโคย
โคย
โอ้ย
ตัดต้นโกยเอาอย่างโกยมาท่าหัวโคย อย่างโกยโยโยโย
โอ้หัวเข่านี่เออหัวโคย
สมมติว่าวันนี้มีมีหมอลำเล่นที่โรงเรียน
อ่า
โรงเรียนบัตรคาเขานี่ล่ะ
อ่า
อ่า
ขี่จักรยานมาจากบ้านว่า ขี่จักรยาน ไปโรงเรียน
อ่า
จักรยานล้ม หัวเข่าถลอก
ขับจักรยานไปโรงเรียนจักรยานล้มหัวเข่าถลอก
ขี่จักรยานมาโรงเรียนจักรยานล้มโอ้โหทะเลาะ
เออกูจะบอกขี่แม่ไม่ขี่เราจักรยานต่อไปนี่
ไม่อย่าง
ก็เลย
กูยานหัวโคยถลอก โอ้ยเอาจังสี่ทางกันว่าบางหลาเป็นเป็นพระเอกแต่ว่าอย่าไปเอิญหาพ่อหาแม่ต่อเอิญแล้วเอิญ
เออนั่นเองเออนั่นเออ
แล้วแล้ว เออเนาะ ออกจากพ่อแม่ก็เอิญหาเมียบัดนี้ล่ำเรื่องจันทร์โคลบให้ยายฟังนะ
นั่น
ยายจะไปนั่งฟังอยู่ทั้งหน้าครับพี่น้องชาวกุจับ
ได้หรอวะ
นะ
ได้ได้
เอามนมนเนี่ยมนมนนะมนมน
แล้วก็เว่าได้แล้วเนาะ เมียเราคนผู้ไทยไหม
เอาบอกโอ้ว่าไหนแพ้เมียแล้วอยู่ผู้ไทยเนาะ
เออเว่าเป็น
เราจันตะโคผู้น้อย ว่ายัง
เฮ้ยแต่งให้มันเข้าหน้าตาเจ้าของเนี่ย
โอ้ โอ้ยเราจะเป็นอย่างนั้นทุ่มนี่ไปคือ เราจันตะโคผู้เฒ่ามาเย้านูน้ำเลือเสีย อยู่น้ำเล่ามาหลายปีพอดบ่มีเราไม่อาสอน
อ่าเป็นวิชาคมในบริเมาเมียในนั้นหลวงปู่ฤาษีนี่
มาถึงเวลาคิดจะมีเมียสอนศิลามือ น้อยามพอง แต่ว่าศิลาพอเจ้าสิขึ้นบ้านเอามือ โอ้ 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 โอ้
ไม่อย่างก็เป็นแต่
ลูกพ่อ
โอ้ยลูกพ่อเราเพื่อนเป็นแบบนี้ติ
อุ้ยจังสิเหรอลูกพ่อเรา
คือหยอกดีแต่ว่า
โอ้ เขาตัว มีนามแม่ว่าจันทโคลบ
โอ้พระเอกของเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลย
เออ
ทุกเมื่อเช้าวัน เมื่อนี้ได้เวลาสามโมงสองเก้านาฬิกา
ได้เวลาเวลา
เอ๊ยยังไม่เห็นฤาษีขึ้นมาหาจันทโคลบเลย
ห่วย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 
เนี่ย
สามโมงเช้าเนี่ยเขาต้องขึ้นไปหาพระฤาษีดิ
เอาบอก
ว่าไม่ได้เพิ่นขึ้นมาหาเขา
โอ้เจ้ากับมองจินตนาการเนี่ยมันถูกต้องแน่
ไปอ่ะ
คอยเป็นสักกะลีเป็นบ่
เออ
ตื่นแต่เช้ามาต้องปัดกวาดตากต้มน้ำพรน้ำซาถาพระฤาษี
เออ
สวยๆมากฤาษียังบางใบ เส้นน้ำตารวยรวยออกมา
ฤาษีตื่นสวย
ตื่นสวย
โอ้ยมาสั่งมาแต่แต่วันนี้เนี่ยเอาฤาษีเจ้าคือจังสีตื่นสวยแต่ว่า
ตื่นสวยว่าสิมาอยู่นำฤาษีว่าสิมาเรียนวิชาอาคม เคยสอนในจักเที่ย
เพิ่นไปหยัง
ไปจูบบังไฟ
โอ้ฤาษีเล่นบังไฟ
โอ้
ได้บ่เงิน
ไฟละมา
ห่วย เมียนเสียงคือมันจะใส่บ่ได้
ขี้มูกพระฤาษีออก
โอ้ ย
มันบ่ได้เจ้าเขาก่อนนะ โอ้ย
มันหนาว ก้าวถึงฤาษีเท่า
คือนั่งกันเนี่ยเดี๋ยวเราขันหนาวมาก
สมองมีแต่สมองก็มี ก้าวถึงฤาษีเท่านั่งสาราอยู่กลางป่ามันอย่างน้อย โอ้ยว่าพ้นแปดดาว ภาวนาอยู่เสมอโอ้ยกินเขาอยู่สุแล
ห่วยพระฤาษีกินข้าวแรก
เขาเย็นครับว่ายัง
ฤาษีหมอลำ ปีนี้ ปีนี้ฝนฟ้าแรงเลยมาบวชเป็นฤาษีเศรษฐกิจพอดี เลยมาบวชเป็นฤาษี
โอ้ยลงต่ำให้เลย ตอนรับขึ้นสูงสูงขึ้นเติดเติดในสูงสูงกันละ
อาปีนี้ฝนฟ้าแรงเลยมาบวชเป็นฤาษีเศรษฐกิจพอดี เลยมาบวชเป็นฤาษี
ผู้ใดแต่งขอรับมาเลย
โอ้ยไอ้สายน้ำบอกที่จบบอกที่จบ
ผู้ใดอีก
เราที่ว่ากันละพี่ว่ากันรับมอดครับ แค่เดี๋ยวเนี่ย
เป็นตัว ก็ต้องเดินหาเขาดัก
เป็นตัวอยู่ทั้งหลัง
เออที่ไหนมีผลไฟได้
นี่จังไหน
มาเดินหาได้เลย
แม่
ผมว่าเราไปหมดแล้ว
โอ้ พอฤาษีมาถึงแล้วถึงเวลาสิขึ้นนั่งพอเอ้ยพี่กระตั้งตั้งอยู่พี่เชิญเจ้ามานั่งดู
บังละ ตัวก็หากินง่ายแต่
โอ้ มื่อนี้ตื่นแต่เช้า ไปเห็นกิจกรรมอย่างมาเนาะนี่นอนฤาษีผู้วิเศษ
โอ้ตื่นขึ้นมาแต่กิน โจ้ขาว
เรียกว่า
โจ้ ดอกยาเนาะ
ได้ยินแต่เขามา ฤาษีนี่เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้เคย เคยหอจากเทียม
เมื่อวานนี่ขึ้นฮอดพระอินทร์
โอ้
เลยคิดที่ไปยาพระอินทร์เลยใส่งานขึ้นไป ขึ้นไปแล้วไปจึ๊บขี้ฟ้าเหนียวทุยทุย
โอ้ ยิงขี้ฟ้า
คนว่าข้าววิ่งของน้อง มันก็ไปลุก
ว่ามันคือปันลิงถึงแหแต่ว่าเนี่ย
จังไงมืดตึ๊บรถ
ขี้ฟ้ามันหนานี่ตา
ขี้ฟ้ามันเหนียว
เออ
บานนี้ก็เลยภาวนาสาธุสาธุสาธุ
เออ
ม่านออกมา
โอ้ตั้งสมาธิ
ขี้ฟ้าเน่าเดียว เหม็นห่วย
อากาศเป็นพิษ
สังเกตว่าคักๆแล้วว่ามันว่ามันขี้ฟ้าเน่า
ไม่หยังตา
นอนอยู่ใต้ตีนสินเมีย
พวกฤาษีไม่เมียคนเรียกน้ำ
เออสังกะหลอกสังกะนี่บักว่าบักยาวแล้วก็บักที่จม รักมันไปไทยที่จมใส่ที่จม ยากยากเอายากยากได้มาสอง
แม่มึง กูหูไม่ไหวเนี่ย
เศร้าว่าเศร้าว่า เศร้าว่า เอาก็ว่าหัวว่าหลัง ไอ้บักน้อยๆนี่เป็น ว่าหัวบ่ว่าง ไม่ใช่ว่างได้ดิ
เสียว
แมวแมงคือสั่นแท้
แม่ง
บักว่า ไงเดี๋ยวนี้ บักลูกมันมีปูยาลาสอน ว่าหัวว่าง ว่าแล้วว่าอีกเมื่อไรกัน
โอ้ย พวกมาจากความไม่เคยเป็นยังไงนะหลวงพ่อ
เป็นเด็กน้อยก็เป็นมาก่อนกูบ่ดื้อที่สุด
หลวงพ่อตาย
ตายแล้ว ไปดีแล้วหลวงพ่อเลย
มันนั่นมันให้ ตายยังเล่นน้ำเขาอยู่เลย เรียกว่าครับ
พอเราเงินมาให้กี่
ขอบคุณหลายๆครับผมครับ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 คุณอาหารร่อย
โอ้พูดพูดละห้าร้อย
ไปบักที่จบ
และสามคนผู้สีตายแล้ว
เออตายแล้ว
ตายแล้ว
บักที่จบใช่แล้วบักที่จบ
เอา พอใหญ่เจ้าตายแล้วนี่ดูดิ
เดี๋ยว ที่มาขายลงกันเลย เราตายแล้ว
ตายขึ้นแล้วได้ยินว่าได้เงินเฮ้ย ตาย
แล้วนะ นักดนตรีพระว่าให้ผู้ข่อยน้ำแน่พะนะเออ ดึงแง่ๆกับหัวสักหัวสัก
ถ้ามูนี่เขาก็คูกันอยู่
โอ้ยกินเหล้าบ่ได้ก็เอาได้ตั้งแต่เงิน
โอ้ย
เอาขอเวลาสัก อันพวกเรียนเสื้อจะเลื่อนพอดมันจะพวกขาดหรืออะไรรู้ ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ย แต่แต่มันมันกันเรากันเนี่ย
ข่อยท้ายแล้วพอแห้งหรอ แปดสิบแปดท่าผมอยู่นี่
โอ้ย
กินเราไปห้าขาร้อย แล้วก็สนละพ่อกับพ่อเถอะ เอาละนิมนต์
วันนี้มนต์มาก่อนหลวงพ่อ
ขอเวลาสองชั่วโมง
เอามา
ครับ
กูนอนจะหมายก็ได้
ไปครับ
ข้าเจ้าคุยกันแล้วเราปุ๊บกูแน่
โอ้ย เอานิมนต์นางนิมนต์นางหลวงพ่อ โอ้ยเนาะ เรื่องเอาเงินเครื่องตรวจ เดี๋ยวถึงไว้เดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อ
เพราะเพราะเมื่อวานคือกูว่า
ว่ายังไง
ซุ่มเอาเงินมาให้นี่ก็บ่คือเลย
เป็นอย่าง
ซุ่มนั่งอยู่นี่เขาก็อยากได้คือกันนี่ เออ ยังไงมามันก็น่าจะคิดนะว่าโอ้ซุ่มนี่ก็ลงเซเว่นเป็นนะนะ ในผู้ผู้เดียวมันอะไรอะไรอยู่นะ
เอานิมนต์นางหลวงพ่อ
ยังไงเงินเนี่ย แต่จงป่านนี้ก็ยังบ่มาอยู่
กูที่นั่งเหยียบข้องที่กลม
เห็นว่าเกิดพญาแหลมมาอีกแล้วผมว่า
โอ้ยเนาะ เป็นไงกูมาก
โอ้ย ของ เอาเงินนี่นี่สองหมื่น
โอ้ มา
มือกองมือกอง
แลน ตายเลย
ไปได้ไหนล่ะล่ะ
เดี๋ยวนี้จัดโค้งผู้หน่อย
โอ้ยอย่าว่าผู้หน่อย
โอ้ย มาเราอยู่น้ำฤาษีตอนนี้อยากมีเมีย อยากมีเมียตามาจิล่าตาเนี่ยละขอของดีน้ำตาแน่อาในลูกในเมีย
โอ้เดี๋ยวนี้จันตะโก้หน่อยมาอยู่น้ำฤาษี
ครับ
จะมีกลับขึ้นเมื่อ ยามบิดามารดาอยู่ทางบ้าน
แมน
เออ เป็นยังไงก็สิมาจากอยู่บ่ล่ะสิปล่อยป่วยจังไหน
แต่ดีๆสองตัวนี่เด้
โอ้ยพออยากอยู่ดอกน้ำกับพ่ออาบเพียง
ไอ้บ่
หลวงพ่อนั่นละ
ให้เมื่อสนอพอเนาะ
หากบ่ว่ายาบ่ว่าง
ครับ
เอากูบ่ขัดใจยังหรอก ว่าไปเอาพระองค์อยู่ข้างบ้านมา
พระองค์
บ้าน
ครับครับครับ
เออพระองค์เป็นคนไม่ได้ อ่ะ
หลวงพ่อ
ยากยาก
เอา มันไม่เป็นพระองค์ตัวไหนหลวงพ่อ
ไม่
แต่ผมน่ะมาเจ้า
โอ้ยลูกตาแดงเลย
ไม่ยังตาแม่
กระโถนนี่นะกูเสกให้เป็นพระองค์แล้ว
เอากูมาเสียกับเจ้าของชอบไปลิงเนี่ยสิ
แม่
ฝากเด้ นี่ละผู้ว่ามีแนวให้เรา
พระอบทีนี่
เป็นของที่ระลึก
กินได้บ้าง
แต่ว่าเอาไปแล้วมีข้อแม้นะจ๊ะ
เป็นหยัง
ห้ามเปิดกลางทาง
เอา เปิดอะไรมัน
ถ้าขืนเปิดไป จะมีอะไรเกิดขึ้น
เนี่ย
เออ ไม่รับผิดชอบ
เอามันจะเกิดจากไหนตา
ไม่ได้เกิดกุลาหนน้ำท่วมฟ้าปลากินดาว ถ้าคุณจับเข้าสิวุ่นวายตายเกลี้ยงเลย
เนี่ย
ไปเจ้า
มัน
ไป
นี่ยังไง
หยุดหยุดหยุด
กราบแล้วกราบแล้ว
นี่คือการปล้น แยกขยะให้ไปนั่งอยู่กับที่ให้เป็นระเบียบ ครับมึงคุ้มไป หลวงตามาเนี่ย
อ้าว
จะไปไหน
เอายกเว้นผู้มีศีลว่า
จะหนีไปไหน
เออหลวงตาไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวได้ยังไงมานี่หลวงตานั่นแหละสำคัญเลยมานี่
โอ้ยขอชีวิตสีบ่ได้บ่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอไม่ได้ขอชีวิตไม่ได้สามคนน่ะนั่งอยู่ใช่ไหม
จะเห็นผู้เฒ่า
เฮ้ยมึงบอกดูมีตำรวจปะ
มองซ้ายแลขวา บ่เห็นตำรวจลูกเพ่
เออ
เห็นแต่เจ้าหน้าที่
โอ้ยปอบยิงซีดมึงอันเดียวกันมานี่มึงมานี่ มึงไปจัดการลอกคราบหลวงตาให้หมดเลยของทุกอย่างมีค่าในมือในตัวเอาให้หมด
มันบาปเลยโจร
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
มันสิบาป
มันไม่บาปหรอก
โอ้ยอย่าเห็นแล้ว
ผู้ทรงศีลมันจะใส่วิเศษมันจะใส่
ก่อนแล้ว
ฮะ วิเศษมันจะใส่ คือว่าดำดินมีอากาศได้ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นสูง อย่าไปยัก พวกมาเห็นหนังซอย
ซอยยัง
ซอยซอยเหม็น
เสียงน้อยบ่
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นสูง
ไม่ใจดีแล้วไม่ใจดีแล้วหันหน้าไปหานักดนตรีหันหน้าไปจะค้นในตัวมีอะไรบ้างซ่อนอะไรไว้บ้าง
เจ้าอยากเขา
โอ้ ต่อไปนี่คุยเศร้ากินตาไก่แล้ว
เมื่อกี้ฝั่งท่านนี้ยังไม่เห็นเลย
ไป
ค่อยค้นโตเห็นแต่ทั้งหน้าทั้งนี้ยังไม่เห็น
เอา
เพิ่นบอกว่าว่าคนยังไงคนว่าละเอียดข่อยบ่เห็นนะบ่ท่าน
เอาลงทางหนาบ่เอาทางหนาลง
โอ้ย
อย่าว่ากูบ่กล้าเด้อ
ไป ไปเดี๋ยวนี้ ฉันบ่บินไปขึ้นนก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลยไปเลยถ้าอยากรอดบินไป
โอ้ ย
นับหนึ่งถึงสาม ให้พ้นจากตรงนี้ ยังอีกอยู่
มาเฮา นี่
จะไปไหน นั่งอยู่กันนี่อันนี้ไม่ยัง
ของไผ่ฤาษีมันมอบให้
หรือสีมอบให้
แมน
มันมีของมีค่าอยู่นี่นี่พี่น้อง
มันมีของของสำคัญเพิ่นมาหามเปิดกลางทาง
นั่นแหละผู้ยิ่งอยากเปิดมาเปิด
เปิดบ่ได้
มาเปิดมาอบ
เปิดบ่ได้
มันเป็นยังที่เปิดไม่ได้
คนมาเปิดนี่มันจะมีโกลาหลเกิดขึ้นน้ำจิตท่วมฟ้าป่าสีเล่ากินดาวซุ้มผู้สาวเมืองอุดรสิมักเบาผู้เฒ่า
มึงจัดการเปิดเลย
ได้เลยลูกพี่มายอม
เปิดมาได้
มาหายายนางอยู่หน้าเวทีเดี๋ยวนี้
ปนอยู่นี่แหละสิปนปนพี่น้องอยู่ทั้งล่างหมด
เปิด เปิดบ่ได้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 อย่าเปิดอย่าเปิดเอาเปิดเอาเอาเอานั่นนั่นนั่น
แม่มึง มันเกิดอาเพศที่ดีตัวเนี่ย อืมขี่ข้านมาพร้อมแม่มึงเต้นพร้อมบัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมึงแพ้
มึงมึงจัดระเบียบให้ดีๆก่อน
มันกดอยู่โดนพ่อ ไม่ได้แพ้ก่อน
คนจะโดนหลายคนดิ
อ้าว
มึงเป็นไผซื้อหยัง
หนูเป็นนางเอกในท้องเรื่อง
นางเอกในท้องเรื่อง
ใช่แล้ว
แล้วออกมาทำอะไรมึงไม่ใช่สิ่งของมีค่าที่กูต้องการ
มีค่าที่สุดแล้ว
อืม
น้องจาบอกว่าให้อยู่ในนี้ คนเปิดเปิดออกมาปุ๊บคนเปิดได้เป็นผัว
เป็นผัว ไม่แล้วก็กูนั่นเป็นคนสั่งเปิด
แม่ ตลาดโชคดีนะไอ้หนุ่ม
เดี๋ยว มึงอย่าว่ากูโชคดีนะกูฝันร้ายหลายคนเดี๋ยว มึงบ่สมควรจะเอากูหรอก
ไม่ยัง
เพราะว่ากูไม่ค่อยสมบูรณ์เนี่ย
ไม่ยังอ่ะแม่
เอาเอาตอนมันมามันก็มาเป็นนักสี่
วัควัคซีนกินกูวัคซีน
โอ้มันเสียวัคซีนโควิด
รอดแล้วล่ะ
แม่ เอาลูก เอาเอาหลากันเลย
อ่ากูเห็นพอพันบ่ได้ดอก
ไม่ยัง
ตากูบอด
แม่ เอาปากกามาบอด
ไม่ยอม
เอาแม่มึงตาบอด
มาหาไม่ยนั่งเนี่ยหน้าเวที
ตาบอดมึงจังตีเขาโต๊ะไปนี่
เอา มันคือว่าปวดของความคือว่าบอดเอา จะของ
อุ้ยอย่าว่ากูเลย
เธอเป็นเจ้าของไข่ใช่ไหม
แม่น
อ่าให้เอามา
เดี๋ยว
ไม่อยากได้นะ
กูก็คือจะไปทำบุญอยู่
คนไม่อยากได้แต่เลย มาลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเมียกับเมียกูเนาะ
โคตรหนาว
ฟัง มึงถามความรู้สึกกูกัน
ว่าต้องถามเอารถ
ถาม
นะถามไม่บอก
ระวังอุ้ยเนาะ มึงโตดู อุ้ยหาน้ำหนักมาแปรตันคนเดียว
มันมาเป็นคนมันหูไม่กล้าแต่ก็ไม่ว่าตันไปน่ะ
อุ้ยบอกก็บอกได้
เอามามามา
มันมีบักทั่วเหี่ยวอยู่กำนึงไหมวะ
เออบอกว่า
อ่า เอาไปว่างไว้ แล้วก็มึงไปยืนเฮี้ยงให้กูเรียกมันนี่
มันแยกกัน
กูเรียกบักทั่วเหี่ยวไปตำมา
ไอ้ที่มันหัวก็ตามบอกทั่วยี่สิบแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่ามาเถอะ
เฮ้ยเราถ่ายรูป
โอ้ย ทำไมคนคือกันมาไทยเอา
มาเอาเถอะ
บ่ได้ฟัง จะไม่เข้าใจก็ได้ ห่วย
อุ้ย
ฉันน่ะว่ามักไม่ปลาเดียวกัน
ว่าพระเอกเป็นกระเทยสิเลยเนี่ย
ไม้เสือที่เขากำลังฮิตกันขนาด
โอ้ยสิว่ามันหนุ่มจะตั้งหลักเงี้ยคุณวะ
ตัง
เผาวัด
เอาพอพิษ
นี่ก็ นี่ก็ใช้เผา
ที่ห้านี่เนาะ
เผาดอก
โอ้สลา
พูด ว่าพูด
โอ้ย
กำขี่ก็กำกดไว้ วาสนาไม่ได้แดกดอกไอ้สิ ของแปลกกูชอบ
โอ้ เอาอีห้านี่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เออบักอ้างกันเยอะหน่อยเว้ย มึงรู้ไหมเขา มาดิ
เดี๋ยว หัวกู หัวกู หัวกูมา